นะอ่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ เรากำลังจะฝึกขับรถในท่าจอดรถและออกรถในที่ลาดชันโดยที่รถไม่ถอยหลังกลับมาค่ะ
กรณีนะครับ ผู้ขับ ไปติดค้างบนคอสะพานนะครับ หรือบนห้างนะถ้าเป็นเกียร์ออโต้ก็จะสบาย แต่ถ้าเป็นเกียร์ธรรมดานะครับ ผู้ขับรถจะต้องเดินรถไปข้างหน้านะครับพอจอดเสร็จก็เดินไปข้างหน้า นะครับโดยรถจะต้องไม่ถอยหลังย้อนกลับมาชนคันที่อยู่ด้านหลัง นะครับ ท่านี้ก็มีเทคนิคง่ายๆนะครับ โดยผู้สอน ก็จะบอก เทคนิคต่างๆให้แก่ผู้เรียน ทราบถึงวิธีปฏิบัติที่ถูกต้องนะครับง่ายๆมี เคล็ดลับนิดเดียวเอง
ค่ะ ค่ะ
ยากไหม
ไม่ยากค่ะ
ง่ายเนาะ
ได้ได้
อีกสักรอบได้ไหม
อีกสักรอบอะค่ะ ก็ได้ค่ะ
อ่ะ เดี๋ยวจะให้ดูตัวอย่างช้าๆนะครับ ถึงจะแม้จะเป็นคอสะพานเนินสะพานเตี้ยๆนะครับมันไม่สูงชันมาก นะครับ สังเกตคอสะพานเนินสะพาน จอดนะครับ พอจอดเสร็จนักเรียนหยุดก่อนนะพอจอดเสร็จ พอเดินหน้านะครับสังเกตล้อหลังครับจะไม่ถอยหลังนะครับ ถ้าถอยเดี๋ยวมันจะเขยื้อนไปชนคันหลังที่จอดอยู่นะครับผ่านนะครับ เทคนิค นะครับ ถ้าเข้าใจเทคนิคแล้วยากไหมผู้เรียน
ไม่ยากค่ะ
ยากไหม
ไม่ยากค่ะ
ช่วยบอกเทคนิคหน่อยทำยังไง
ก็นะคะพอถึงคอสะพานอาจารย์ <laughs> พอถึงคอสะพานนะคะ ก็ให้แตะเบรกแล้วก็เหยียบคลัตช์ด้วยใช่ป่ะคะทีนี้พอเวลาเราจะออกตัวให้เราค่อยๆปล่อยคลัตช์ขึ้น แล้วถึงจะค่อยปล่อยเบรกค่ะ แล้วก็ไปเหยียบคันเร่ง รถจะได้ไม่ถอยหลังกลับ